โอ้โหพี่น้อง สวยงามมากๆเลยฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่น่าสนใจน่าปลูกน่าเลี้ยง นะ เขามีลักษณะพิเศษนะ มีลักษณะเป็นหนามแล้วก็มีลักษณะคล้ายเป็นพัดนะ ลักษณะที่บิดเบี้ยว สวยงามฮะ อันนี้คือ หยกนำโชคหรือว่า หยกกำแพงเมืองจีน ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาชมไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดของน้าเล็กนะ อันนี้ก็คือ ไม้ตระกูลของยูโฟเบียนะตระกูลตะบองเพชรนะ ก็เป็น ยูโฟเบีย แลคเตียคริสตาตานะ คำว่าคริสตาตาก็คือมันเป็นความผิดปกตินะ ทำให้มีลักษณะเป็นคล้ายพัดนะ แบนๆแบบนี้นะ เนี่ย เป็นลักษณะแบบเอียงๆเนี่ยแบนๆแบบนี้นะ เหมือนพัดเลยนะสวยงามนะ หลายคนก็อาจจะเรียกชื่อว่า หยกนำโชคนะหรือบางคนก็หยกกำแพงเมืองจีน หรือบางคนอาจจะเรียกว่ากระบองเพชรตะบองเพชร กำแพงเมืองจีนนะก็แล้วแต่จะเรียกกันนะ มันก็คือชนิดเดียวกันนั่นแหละ เป็นตระกูล ยูโฟเบียเหมือนกันนะฮะ ยูโฟเบียแลคเตียคริสตาตานะก็คำว่าคริสตาตาให้เข้าใจว่าก็คือมันเป็นความผิดปกตินะ ดูผิดปกติยังไง <coughs> เนี่ย มันก็จะเหมือน ทั่วไปเห็นไหมฮะ เห็นกิ่งฮะกิ่งมีสามเหลี่ยม นะก็เหมือน สลัดได ที่น้าเล็กเลี้ยงไว้ฮะนะ แต่ว่าตัวนี้ มันจะมีส่วนที่ขึ้นมาเป็น หงอนเป็นพัดนะฮะ เนี่ยเป็นพัดสวยๆ เขาก็เลยเรียกว่า หยกกำแพงเมืองจีนหรือว่า หยกนำโชคนะ หรือว่าหยกนำโชคกำแพงเมืองจีนหรือว่า ตะบองเพชรกำแพงเมืองจีนแล้วแต่จะเรียกกันฮะเดี๋ยวดู ลักษณะพิเศษว่ามันเป็นยังไงของน้าเล็กมีอยู่2ต้นนะ เนี่ยเขาก็จะมีลายด่างขึ้นมาเห็นไหมฮะ มีลายด่างขึ้นมา พอแตกกิ่งเนี่ย กิ่งก็จะเป็นแบนเป็นพัดเลยนะ แบนเป็นพัด แล้วก็ค่อยๆขยายขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ย ที่เขาขายกันก็มีหลากหลาย แบบสีสันนะเป็นสีชมพูสีอะไรสวยงามนะ ก็ อาจจะมีราคาค่อนข้างแพงหน่อยนะ แต่สำหรับของน้าเล็กก็ สายพันธุ์ธรรมดานะแต่ว่าก็ สวยงามก็โอเคแล้วนะฮะ เนี่ยกิ่งของเขาจะเป็นแบบนี้ เนี่ย อันนี้เหมือนแบบลักษณะที่ปกติแต่พอมาเป็นผิดปกติมันก็จะเป็นแบนเป็นพัดแบบนี้ นะ แต่ก็สวยงามนะ เขาเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะ พวกดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำได้ดีไม่แฉะนะต้องไม่แฉะนะอย่าเลี้ยงแบบแฉะนะเลี้ยงแฉะก็อาจจะทำให้ รากเน่าตายได้นะ นี่ฮะ รดน้ำก็ไม่จำเป็นต้องรดบ่อยนะ 2-3 วันครั้งก็ได้นะ นี่แหละความสวยงามของ หยกกำแพงเมืองจีนหรือว่าหยกนำโชคนะ นั่นเลยก็เก็บมาฝากกันนะฮะ เผื่อหลายๆคนกำลังมองหาอยากจะปลูกกันนะฮะ การปลูกก็ไม่ได้ยากเลยฮะก็ ตัดกิ่งชำนี่แหละนะ เนี่ยนั่นเลยก็มันแยกออกมากิ่งเป็นแบบนี้นะเลยก็ตัดเอาทั้งกิ่งเลยมาชำนะ แต่ก่อนจะชำก็อย่าลืมว่าต้องตากให้แผลแห้งก่อนนะอย่าลงในลักษณะที่แผลยังแฉะๆอยู่นะอาจจะทำให้เน่าตายได้ และที่สำคัญก็คืออย่ารดน้ำบ่อย ปุ๋ยที่ใช้ก็สบายๆฮะเป็นปุ๋ยออสโมโคสพวกนี้ได้นะ ชอบแดดไหมก็ปลูกกลางแดดได้เลยฮะนะ หรือว่าจะเอาไปประดับตามร่มรำไรก็ได้ฮะนะในบ้านในเรือน สามารถที่จะประดับได้ นะ หรือว่ามีบางคนก็ <coughs> อยากให้เขาเจริญได้ดีก็ ตัดไปชำใน ไปเสียบยอดในต้น ส้มเช้านะเนี่ยฮะ ตัดเอาพวกนี้ไป เชื่อมไปปลูกใน ส้มเช้านะไปเป็นกราฟนะก็สวยงามนะ เพราะว่ารากของส้มเช้าก็จะหาอาหารมาเลี้ยง นะทำให้ พวกกิ่งของ ไอ้ ต้นหยกนำโชคเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะ ก็ แล้วแต่วิธีการนะ สำหรับน้าเล็กก็ไม่ต้องกราฟไม่ต้องทำอะไรฮะง่ายๆก็ปักลงดินเลยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ